สบายดีพี่น้อง เมนูหอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ผัดวันนี้เป็นก้อย ก้อยใส่มะนาวพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วใส่ข้าวคั่วใส่พริกผงลงไป แซ่บอยู่ได้อพี่น้องมันออกสี มันๆจักหน้อย หอยอันนี้นะ พอดีเลยโตพอดีคำพอดีคำพี่น้องเอ้ยนี่ แก้มบักสองซาวแห่งกะคักเลยแบบนี้นะ เอ้ย เย็ด เย็ด
สบายดีลูกสบายดี
อืมไปดี
สบายดีละรอละรอเลยละรอ ละรอให้ละรอเลย สบายดีละรอถูถูกันถูกัน
ถูเร็วถูงามๆเร็ว
ถูกันสบายดีงามๆละรอ
งามๆงามๆ อืม
ป้าป้าเลยป้าป้า ป้าป้าสบายดีเดี๋ยวจะป้าลุงใส่ป้าลุงใส่ อืม
ได้สำนั้นแหละพี่น้องเลย
อย่าเห็ดมันหอดลูก ลองเขามาอุ่น
นี่
มันไปแล้วแม่
มันเปื้อนมือเลย
กินข้าวเช้าพี่น้องเลยได้ก้อยหอยแล้วก็ต้ม
เปื้อนเสือมันน่ะ
ให้เพิ่นคานมาเองหรอกแม่
ต้มไก่หรือว่าอบไก่ฮะแหละ
มาเลยข้ามไป
นะมาบ้าง
ไปเนี่ยมันจะขึ้นตักเจ้าหันตี
เปื้อนเปื้อน
โอ้ มันบุไปซะน่ะ
เปื้อนมือ
อืมอันนี้
อืมอืม
<laughs>
มาที่เขา
สบายดีพี่น้อง
เป็นบดีพี่น้องที่เขา
สบายดีลูก
ก้อยหอย
ทุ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 
อืม
เออรอ
เบิ่งกินก้อยหอยหนกก่อน
อืมแซ่บกว่าหอยกับกี้เนาะ
ครับ แบบไหน
อืมหอยอันนี้หอยชายหอย
นี่แต่ทางกันเนาะ
อืม เดินกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก้อยหอย มันคือหยิบพัดบ่
พัดซื้อหน่อยกิน ลองกิน
เขาหมักเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้โหหมักพัดมันชอบ
พักลูกมันแหยบไปอ่ะ กินบ่ตับ ตับกับกับหน่อยเนาะ ชั่วไก่จังหน่อย
โอ้ยตามหมุนบนเนาะเขาตีมัน
หมุนมืด
หัวต้องกระหมุนเลย
ลังมันน่ะ
มันแม่นมันเตะกันคือเคาะเนาะ
อืม
ตี กล้องเข่าเขาไป
ลังกระบาดเบิด
นี่แล้วมัน
ถ้ามันนาตี้ก็มันมาเนาะ
โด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  ไปโดกับไปคูได้ลุก
อืม มันจะพอหรือเปล่าเนาะ
หมบเลยเผาเลย ดูกับบังเทือกกับบ่ยอมมันเห็นเนาะ
งามก็อยู่พื้นที่พื้น ตะกามันครบพื้น ห้างทะเลอยู่ห้างแอบแอบ อืม
ไปอืมไปบอลเพิ่นไปเลย
ยังจับตัวมันดำๆนะ ข้างขางข้างใต้ผมมันนะ
มันแหบได้ลูก กูกิน
แล้วเพิ่นยังเป็นหยามยัง เขา
ไข่ตุ้มให้กับกี่เนาะ
อ่ะที่ว่าต่างกันบ่ อืม บวง อืมนี่มันสี
ใช้ปูคนไหน
กินนะ
ใช้ปูเด้นี่ดูใช้ปู
กินนะ กินนะ
ให้กินอีก
เอาผักให้สิ เอาไป
พอแล้วพอแล้วไว้จะกินไวเถอะ
อืมเป็นไงกินด้วย
พอแล้ว
อืม
เอาให้ มาเอาก็บ่ได้
นี่ดูใช้ปู คนได้ปู นี่
เอาจับ
ใช้ยาได้คนได้ยา คนได้ยา
โอ้ย ไหน
ได้คนได้พอเด้พอได้คนได้พอนะ เนี่ย ได้ทีพอดูได้พอ
บ่แม่น รู้ว่าแล้ว เรื่องหนาอืม
เอา
มันบ่ให้โป่ง
เออเออเออใช่ของจักค่ะ
ที่บ่
เออกูมึงเนาะนี่จืดไว้
อืม
อ้าว
อืมเอาเถอะ
อืม
กินแต่พักกันว่าอะไร
เห็นมันบ่ได้
กินกินมาสิว่าเนาะ
ไว้เลยเอาจะกินหลายเถอะ
มันหึ่นเฮ้ย
อืม
ใช้ยาได้ยาได้ใช้ยานะใช้ยาเออเห็นนะ
สีหนา
ใช้พอเด้ พอเด้โอ้ ใช้พอดาวเด้ โอเคเด้
อืม
อืมโอ้เนาะ อ๋อพอแหละ
มันขึ้นแห้ง
ไอ้กินไวแท้
โอ้มีผักกาดมันหน่อยๆเนาะ มันก็จะงามดีผักกาดมัน
ของ
ปลูกดูเนาะ
ปรุง
ปลูกห้อยปลาไว้แล้วเขา เอาเองหมดจับ
พอเวลาไปเอาอ่ะ
สุ่มๆไม่ไม่แห้งกับเว้ย
มันชุ่มด้วยน้ำยังอยู่ลุ่มพอ
อายน้ำ
ได้
ของน่ะ
กับมันเป็นดินทรายมันเดินง่ายเนาะ
โอ้ยมันหาดทรายเนาะมันกิน
หากมันไปเดินง่าย
ปลูกนี่ใส่ก็ได้
อืมอืมคนกินให้เบิ่งผู้คนกินให้เบิ่ง
มันหาดทรายนะ หวานไม่รู้มันสะพังนะ
คือมันแก้วก็จะกับไปพัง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 เลยแล้ว แล้วมันเป็น
โพดเด้
พวกกูวางวางเครื่อง
ปลูกโน่นถูกบ่
โอ้โหรถหนักปวดถึงไว้แล้ว
อืมโอ้ตาย
อย่าเลย
ผักผัก อืม ได้พอนะพอได้พอ ฉี่ดูพอเด้
พอห้ามเด้ พอเด้ พอเด้อจักบ่พอน่ะ จะพอน่ะ
อืม กิน
อืมแก้วบ้าเกือบ
โอ้ มา ไว้เหรอ
อืม อืมมันอยากจำแจ่วผมไม่เห็นมี
อืมแสบตาเหรอ
อืม
อืมนี่แบบ
อืมเอาเอา
อืม
โอ้ย
หัวทุ่งมาเลยทุ่งมาละแล้วก็
ก็นอนสายคืน
มันลุมคือไปโฟมมาเลย งานตุ๊กกันเมื่อเมื่อสองสาวคน
อืม
เด้อเด้ค่ะบอกหาทุ่งเลยเด้อเออเด้อไปหาไปเอา
นั่งวะ
อืมประมาณ
ขึ้นกระบึงจนเด็กก็ได้ ทำตะเพียง
เดี๋ยวนะ
เออเบิ่งจบแล้วก็พากันลงนอนบะวัด
ดำ
สองคนนะ
บึงหนังจบเดี๋ยวลงบนนอนว่ะ
แม่ก็ลงบ่ เออ
แต่เพียงแล้วกับเขา เรากินข้าวแล้วลงน้ำลัง
อืม
แล้วห้องก็เท้าแล้วว่ะไปแล้วว่ะไปแล้วบอกเออ ไปแล้ว
นี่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  นี่นี่ มีน้ำไหลนี่
มีสามคนเถอะอยู่ฮะ
นี่น้ำไหลอยู่นี่นี่
จักมือยังอยู่หามือ
เล่นได้แล้วกูละมึง
น้ำไหลนี่น้ำไหลนี่เอ้ย
สามมือ
โอ้ยสามจูเถอะนะ
น้ำไหลๆแล้วน่ะอืม
สามมือสองมือถือ
น้ำลายน้ำลายให้ปูมันทำนะ
ไอ้โทร ก็โทรไปกินมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้มวยไปไปชมน้ำเนาะของเขาอะ
โทษ
ก็สิแม่นไม่ใหญ่อันนั้นได้เนาะโทเนาะ
ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาบ่ทุนหรือเขาก็เขาได้อยู่แล้ว อย่าไปชม
เขาก็บอก
เขามองหน้ามองไหนเนาะ
แต่ครอบครัวเจะคล้าของแหละเป็น
อืม
ผู้ถ่าย
มันก็
อิ่มอยู่บ้านได้จ้ะ
เฮ้ยบ้านเนี้ย
เบิ่งเขาก็ไปเขาแต่ไปเผาไปแหน
เจ้าบ้านน่ะ
เขาเฮ็ดมันบ่พอ
กันซื่อๆชาวบ้านก็ได้
โอ้เขาไป
เขาปลูกมัน
เขาก็ทำงานกรีดยาง
เขาไปกรีดยาง
อืมทางทางพูดน่ะมีสวนยางบ่พี่น้อง
รักเช้า โอ้ยหลาย
รักเศร้า
สวนยางหลายนะ
นับแต่แต่บ้านดงหมักแง้วขึ้นไป
เออจงพ่อ
แถว
ที่รัก
ปลูกแล้วเขาจัง
ดงหมักแง้ว
เช้า
ปลูกเนาะ
แถวอันบ้าน ทางเขาบ้านโน่นโน่นห้างน่ะมีแต่สวนยางทั้งนั้น
สวนยางมันไม่ถึงเนาะไปไปนอยปังเนี่ยอุ้ยยังใกล้
อืม มันละเขตบริเวณทางตะวันลงมาบ่ค่อยมีเนาะ
สำนักพ้องกู
เขา
สำนักพ้อง
ผู้ใดมีสวนยางพร้อม
ปั่นกัน
ผู้ใดมีสวนยางพร้อมกรีดถือว่าได้เงินแล้ว
ว่าแล้ว
บ่
อ่า
มีรถใหญ่ครับ
แม่น
จิ้มหามือเขากัน
บ่แม่นตันละซาวกว่าล้านพู้นติ
ขาย
อืม
อ่า
สวนยางเขากำลังกินได้หนาว
โลละซาวกว่าพันพู้นใด
อะไรเงินขนาดเขาปลูก
ว่าได้ผลิตเห็นนั่นเห็นนี่เนาะ
ยาง
มันดงหลายใช่แล้วเนาะ ปลูกยาง
นับแต่
อืม
ตอน
เห็นเห็นหือ
เดี๋ยว
มามาสิแม่สอนนะมา
เขาปลูกจะพร้อม เขาปลูกจะพร้อมสวนอ้อยเริ่มตั้งโรงงานอ้อย
พูดตอนมัน
สิบ
อืม
แกงแห้ง
ปีจังกรีดได้
เขาก็ปลูกยาง
สิบปีจังกรีดจังได้กรีด
ถ้าเอาอยู่ปลูกแล้วอยู่ค่ะ
โอ้ย
บ่งาม
ดินมันก็ดินลง
ดินดง
เออคนเออหนังหรือเปล่า มันจับขึ้นมาฮะ
เอาลูกเอา
มันคายถิ่มเบิดเลยสะอยู่นะ ยำคือซื่อๆ
เออข้างนอก
จ้ะ จ๊ะเอ๊ะ
จะจะจะ
จ๊ะเอ๊ะ
บ่รอดแล้วก็เริ่มปลูก
ทางอันดีงามบ่
สองปีสองสามปี
อืม แล้วบ้านเราเนี่ยเขาปลูกยางมันอยู่ทางในดงผม
อืม ธุรกิจใครธุรกิจมัน มึงอย่าค่าย
มันเป็นบริษัทเลยนะ
ทางแยกเขาทางลัดเขาบันดงบางแง้วบันดงน้อยบ้านอีหยังโอ้สวนยางเดี๋ยวนี้เขากรีดกันสนั่นเลย
เขาไปลงที่มือตะข้างออกเลย
มันปวดเนาะ
เพราะมันกวาง
มันสิจืดว่าเออเซ็ตมันสิจืดน้ำละบาดนี้ เป็นผู้ไข่
น่ะก็บ่ได้โทรถามเขาเนาะเขาผ่านมาบ่ายโมงแต่ถามเขา
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณเราที่มารับชมเคลียร์กับปุ้ยบนรถแล้ว
อ้าวตั้งออกซะก่อน มันขึ้นพื้นเลย
อืมเดี๋ยวลงไปลงน้ำผุดละ
อืม